สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องที่เราจะศึกษาวันนี้ก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์และก็วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียน เราไปศึกษากันเลยนะครับ เรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์และวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีมาของเอ่อมีที่มาของวิชาประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็มาจากสิ่งที่ มนุษย์ได้ทำอะไรไว้หลายๆอย่างในอดีตนะครับที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ต่างๆนะครับเมื่อเวลาล่วงเลยไปนะครับมันไอสิ่งนี้แหละที่จะมาเป็นวิชาประวัติศาสตร์เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็อยากจะเรียนรู้ว่าคนในอดีตว่าได้ทำอะไรไว้บ้างนะครับจึงเกิดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่นต่างๆนะครับให้เราได้เรียนรู้คนทั่วไปก็มักจะมีความเข้าใจว่าวิชาประวัติศาสตร์คืออดีตแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับอดีตก็คือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาและเป็นประวัติศาสตร์ก็ต่อเมื่อนักประวัติศาสตร์สนใจแล้วก็เห็นความสำคัญนะครับแล้วก็ มีประโยชน์ต่อมนุษย์นะครับดังนั้นการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ก็คือการสืบสวน สอบสวนค้นคว้าหาความจริงของมนุษย์ในอดีตนะครับ ประวัติความสำคัญของวิชาประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราได้จากประวัติศาสตร์ก็คือการฝึกฝนทักษะเพื่อให้เราพัฒนาการด้านความคิดเป็นระบบนะครับเพื่อจะได้ เอามาใช้ในการศึกษาแล้วก็มีความคิดรอบคอบคิดอย่างเที่ยงธรรมแล้วก็เป็นกลางนะครับเคารพข้อเท็จจริงและก็เหตุผลเข้าใจสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องเที่ยงตรงนะครับอันนี้ก็คือความสำคัญของวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ดังนั้นความหมายของวิชาประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนก็มีความหมายหลายอย่างนะครับอย่างเช่น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นพระบิดาของประวัติศาสตร์ไทยนะครับ ก็ได้ให้ความหมายนะครับเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ ก็คือความหมายว่า ตามความเห็นของหม่อมฉันยังให้ ยังให้ใช้เรียกว่า ประวัติศาสตร์หรือว่าพงศาวดารอยู่ตามเดิมนะครับอันนี้ก็คือ ความหมายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง วิชาประวัติศาสตร์หรือคนทั่วไปจะเรียกพระองค์ท่านว่าเป็นบิดาของวิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับความหมายของวิชาประวัติศาสตร์อีกก็คือเหตุการณ์ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับก็มีหลักฐานยืนยันนะครับเพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์นั้นก็ต้องประกอบไปด้วยหลักฐานได้หลายอย่างนะครับมายืนยันถึงจะ เชื่อได้นะครับดังนั้นภาพที่นักเรียนเห็นก็คือเป็นภาพเขียนที่ผาแต้มนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับสมัยแต่ก่อนก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เหมือนกันที่ใช้สีในการเขียนนะครับผ่านมาเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันๆปีก็ไม่ลอกนะครับอีกคนหนึ่งก็คือนิธิเอียวศรีวงศ์นะครับเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับก็ได้ให้ความหมายเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์ก็คือการศึกษาเพื่ออธิบายอดีตของสังคมมนุษย์ ในมิติของเวลาหรือประวัติศาสตร์ก็คือการศึกษาเพื่อให้เข้าใจนะครับในอดีตของสังคมมนุษย์นั่นเองอันนี้คือเป็นนักวิชานักประวัติศาสตร์อีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งก็คือเลอโปลฟอนลันเดอร์นะครับเป็นนักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมันนะครับเป็นผู้ริเริ่มการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับก็ได้ให้ความหมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไว้ว่าประวัติศาสตร์ได้รับการยกย่องให้มีหน้าที่พิพากษาอดีตนะครับให้บทเรียนแก่ปัจจุบันเพื่อเป็นประโยชน์ แก่อนาคตนะครับนี่ก็คือนักประวัติศาสตร์ ต่างประเทศนะครับ วันนี้การศึกษาวิชาประวัติศาสตร์นะครับนักเรียน ก็เป็นวิธีการทางประวัติศาสตร์ที่หลากหลายที่เราจะศึกษาก็คือการรวบรวมการพิจารณาไตร่ตรองวิเคราะห์และก็ตีความนะครับล้วนแต่นำมาเปรียบเทียบอย่างเป็นระบบนะครับเพื่ออธิบายเหตุการณ์ที่สำคัญในอดีตให้ใกล้เคียงความเป็นจริงให้มากที่สุดนะครับ ต่อไปก็คือหลักฐานที่ไม่ใช่ อักษรนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะต้องศึกษาค้นหาในการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์อีกนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็คือร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตนะครับว่าได้ทำอะไรไปบ้างที่หลงเหลือให้คนรุ่นรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้านะครับเพื่อมาเปรียบเทียบ เทียบเคียงข้อเท็จจริงนะครับเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับภาพที่นักเรียนเห็นก็อย่างเช่นวงของไอ้ล้อธรรมจักรนะครับที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะครับที่เกี่ยวกับการเผยแผ่พุทธศาสนาในอดีตที่เข้ามาใน ดินแดนแคว้นธราวดีในประเทศไทยเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นรูปถ้วยโถโอชามนะครับเป็น หลักฐานที่เกี่ยวกับหลักฐานที่ บ้านเชียงนะครับจังหวัดอุดรราชธานีอันนี้คือเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรนะครับเป็นวัตถุที่มองเห็นสัมผัสได้นะครับต่อไปก็คือความสำคัญของประวัติศาสตร์และก็วิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์นะครับที่ ทำให้มนุษย์ได้เข้าใจรู้จักอดีตนะครับเพราะว่าความเป็นมาของตนเองและก็ชาติพันธุ์และช่วยอธิบายว่าอะไรเกิดขึ้นในอดีตนะครับและก็เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อถึงปัจจุบันและอนาคตอย่างไรดังนั้นชนชาติไทยที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับมีความเป็นมาแล้วก็มีหลักฐานมาจากไหนนะครับดังนั้นการเรียนรู้และความสำคัญของประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์และก็วิธีการทางประวัติศาสตร์จึงเป็นหลักฐานที่จะมาค้นหาความจริงนะครับอย่างเช่นการ ศึกษาว่าชนชาติไทยแต่ก่อนนั้นมาจากไหนนะครับก็มีถิ่นกำเนิดมาจากไหนก็มีแผนที่ให้นักเรียนได้ดูได้พิจารณานะครับบางคนก็กล่าวไว้ว่ามาจาก ตอนกลางของประเทศจีนใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องประกอบไปด้วยหลักฐานหลายอย่างที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้านะครับต่อไปวิธีการทางประวัติศาสตร์ก็หมายถึงนะครับกระบวนการศึกษาวิเคราะห์แล้วก็ตีความ จากร่องรอยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับมารวมประมวลแล้วก็ วิเคราะห์กันอย่างเช่น หนังสือโบราณนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนังสือโบราณหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าหนังสือธรรมหรือว่าหนังสือที่ใบลานนะครับที่ใช้จานพวกตัวหลักธรรมคำสั่งสอนทางศาสนาลง ไปในใบลานนะครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนที่จะใช้เป็นกระดาษอะไรเนี่ยก็ยังไม่แพร่หลายนะครับอีกอย่างหนึ่งที่นิยมทำก็คือสมัยแต่ก่อนก็ได้จารึกลงไปในหินหรือว่าศิลาจารึกนะครับตัวนี้นะครับการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ก็มีที่ ให้เราศึกษาคือเป็นหัวข้อไปนะครับอย่างเช่นข้อที่หนึ่งกำหนดประเด็นที่จะศึกษานะครับว่าเราจะศึกษาเรื่องอะไรเราก็ต้องกำหนดประเด็นขึ้นมาก่อนนะครับอย่างเช่นประวัติศาสตร์ในชุมชนในอำเภอในจังหวัดในภูมิภาคนะครับก็ต้องกำหนดหัวเรื่องก่อนแล้วเราจึงรวบรวมค้นคว้าหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับในหัวเรื่องที่เราอยากจะศึกษานั้นๆนะครับหัวข้อที่สองนะครับเราก็ต้องรวบรวมนะครับรวบรวมหาหลักฐานว่าเรื่องที่เราจะเรียนนั้นนะครับมันเกี่ยวข้องกับอะไรมั่งนะครับเมื่อมีประเด็นที่จะศึกษาแล้วขั้นตอนต่อมาคือเราต้องค้นคว้าและรวบรวมหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะครับหลักฐานอาจจะเป็นหลักฐานชั้นต้นลักษณะของหลักฐานชั้นต้นอย่างเช่นเป็นข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลร่วมสมัยหรือเกี่ยวกับเหตุการณ์โดยตรงนะครับแล้วก็ หลักฐานชั้นรองนะครับมีอะไรมั่งอย่างเช่นลักษณะหลักฐานข้อมูลที่เขียนหรือว่ารวบรวมไว้เป็นเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เป็นใช้ในข้อมูลเบื้องต้นนะครับต่อไปก็คือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับตัวนี้ก็เป็นหลักศิลาจารึกหรือว่าการเขียนตามหนังสือใบลานหรือว่า ตาม หินตามอะไรต่างๆนะครับก็ประมวลมาเป็นหลักฐานนะครับ เพื่อต้องการศึกษาเรื่องราวนะครับอย่างเช่นเจ้าพระยาวชิ เจ้าพระยาวิชาเยนนะครับหรือว่าคอนสแตนตินฟอนคอนนะครับสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับสมัยของกรุงศรีอยุธยาก็มีข้อมูลนะครับจำนวนมากเหมือนกันแต่เมื่อมีหลักฐานมากนักเรียนก็ต้องพยายามนะครับตีความแล้วว่ารวบรวมหลักฐานแล้วก็ วิเคราะห์นะครับให้ได้น้อยลงมานะครับคัดเอาตัวที่ใกล้เคียงหรือว่าตัวที่เป็นจริงให้มากที่สุดนะครับเพื่อจะได้ ตั้งสมมติฐานได้ถูกต้องนะครับดังนั้น สมัยนั้นก็มีหลักฐานที่มากมายนะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ข้อที่สามนะครับการคัดเลือกหลักฐานอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีหลักฐานมากนะครับเราก็ต้องคัดเลือกต้องพิจารณานะครับมีความเป็นกลางนะครับในหลักฐานนั้นๆอย่างเช่นทางประวัติศาสตร์ก็จะใช้วิธีการประเมินคุณค่านะครับอย่างเช่นว่าหลักฐานนี้มีความน่าเชื่อถือไหมพบที่ไหนอะไรยังไงและใครเป็นคนที่ ทำหลักฐานนี้ขึ้นมาก็มีการ วิพากษ์นะครับพิจารณานะครับเป็นชิ้นเป็นอันไปก็สามารถนำมาใช้อ้างอิงได้นะครับดังนั้นหลักฐานทุกชิ้นทุกอันนะครับก็มีความสำคัญทั้งนั้นอย่างเช่นขั้นตอนนี้ก็คือการตรวจสอบข้อมูลนะครับหลักฐานที่เรารวบรวมมานะครับเราก็ต้องมีการตรวจสอบมีการพิจารณานะครับ ว่าหลักฐานแต่ละขั้นตอนมีความสำคัญยังไงถูกต้องเราจากผู้เชี่ยวชาญนะครับไปถามนะครับไปตรวจสอบแล้วก็สี่นะครับดังนั้นข้อที่สี่ก็คือการวิเคราะห์ตีความแล้วก็ประเมินความนะครับดังนั้นหลักฐานตรงนี้นักเรียนครับก็ เมื่อมีการคัดเลือกหลักฐานได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการตีความนะครับว่าเจตนาที่แท้จริงของ หลักฐานคืออะไรใช่ไหมครับแล้วเราก็รวบรวมข้อมูลพวกนี้ ให้เป็น ข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับเป็นข้อมูลที่ เป็นแต่ละแผนกไว้นะครับเพื่อการวิเคราะห์การตีความก็จะได้ สะดวกขึ้นนะครับดังนั้นหลักฐานสมัยแต่ก่อนก็มีมากมายนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับต่อไปก็คือการ เชื่อมโยงนะครับความสัมพันธ์ของหลักฐานดังนั้นเมื่อได้หลักฐานมาแล้วนะครับนะนักเรียนก็ต้องมาตีความเชื่อมโยงนะครับตรงนี้นักเรียนนะบางสำนักพิมพ์นะครับก็จะมีวิธีการทางประวัติศาสตร์ถึงหกอย่างนะครับบางสำนักพิมพ์ก็มีอยู่ห้าอย่างแต่ก็นี่แหละครับอยู่ในข้อนี้ก็มีการเชื่อมโยงนะครับก็สรุปแล้วก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับดังนั้นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของหลักฐานเมื่อศึกษาประเมินหลักฐานต่างๆแล้วนะครับก็เชื่อมโยงว่าเออหลักฐานนี้มันเกิดจากนี้นะครับแล้วก็มันเชื่อมโยงที่ไหนอีกตรงนี้ก็มีการเชื่อมโยงใช่ไหมครับก็ทำให้เราเข้าใจ หลักฐานนั้นยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นการศึกษาเกี่ยวกับอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมครับจำเป็นก็ต้องศึกษาเชื่อมโยงเกี่ยวกับหลักศิลาจารึกต่างๆนะครับในสมัยสุโขทัยว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับก็มีการเชื่อมโยงกันแล้วก็ประมวลมาเป็นข้อความเดียวกันนะครับอย่างเช่นในสุโขทัยก็มีถนนพระร่วงถนนพระร่วงเขาหมายถึงอะไรนะครับมันก็มีการเชื่อมโยงกันนะครับดังนั้นนะครับอย่างเช่นในอุทยานแห่ง ในอุทยานแห่งชาตินะครับ อารามคำแหงนะครับอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติที่พบเป็นหลักฐานสำคัญในทางประวัติศาสตร์มากมายนะครับที่ประกอบไปด้วยปูชนียวัตถุต่างๆนะครับในโบราณสถานแห่งนี้ก็ทำให้เราได้เข้าใจอย่างเช่นวัดสังฆาวาสวัดอะไรที่อยู่ใน อุทยานแห่งนี้นะครับก็มีหลายแห่งวันนี้ข้อสุดท้ายใช่ไหมครับก็คือการนำข้อ นั้นมาเสนอข้อเท็จจริงนะครับว่ามีความเป็นมายังไงอันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้ายของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับเมื่อสรุปแล้วก็มีการวิจัยนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นการนำเสนอพื้นฐานหรือว่าเราจะนำเสนอในเชิงบรรยายหรือว่าในงานเขียนหรือว่า ในงานจัดนิทรรศการต่างๆนะครับก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่ในการนำเสนอข้อเท็จจริงให้ประชาชนทั่วไปได้ รับทราบนะครับวันนี้สิ่งที่เรียกกันว่าอย่างเช่นบางคนอาจจะเข้าใจอย่างเช่นว่าถนนพระร่วงมันไม่ใช่ถนนตามความเข้าใจทุกวันนี้นะมันเป็นเรื่อง เรื่องของทำนบกั้นน้ำนะครับเบี่ยงเบนน้ำให้น้ำ ไหลไปในทางทิศไหนนะครับที่ต้องการเราจึงเรียกนี้ว่าเป็นถนนพระร่วงนะครับเป็นการเข้าใจอีกวิธีการหนึ่งที่คนรุ่นใหม่อาจจะเข้าใจว่าเป็นทางเดินนะครับมันมันไม่ได้ ตรง กันตลอดนะครับแต่กาลเวลานะครับทำให้แผนที่บางแห่งนะครับที่ทำก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับอย่างเช่นถนนพระร่วงอย่างนี้บางคนก็ไปตีความว่าเป็นถนนเดินเลยนะครับแต่สมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าเป็นทำนบทางเดินของน้ำนะครับดังนั้นกระบวนการศึกษาตามวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับก็ช่วยอธิบายเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในอดีตที่น่าเชื่อถือและก็เป็นที่ยอมรับนะครับดังนั้นก็ยังช่วยฝึกฝนให้ผู้ศึกษาเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ก็ มีความคิดอย่างมีเหตุมีผลนะครับที่ จะนำไปในการวิเคราะห์พิจารณานะครับด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ มีความเชื่อในการเป็นกลางนะครับไม่เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะครับและก็อาศัยเหตุผลทางประวัติศาสตร์หรือว่าข้อมูลหลักฐานในการตัดสินใจนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนก็ขอสรุปเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เราได้ศึกษามาตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์และก็วิธีการทางประวัติศาสตร์ครูก็สรุปเป็นหัวข้อสั้นๆดังนี้นะครับอย่างเช่นความสำคัญของวิชาประวัติศาสตร์ก็มีความสำคัญต่อ อดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบันนะครับเชื่อมโยงแล้วก็การศึกษาประวัติศาสตร์และก็วิธีการประวัติศาสตร์แต่ละหัวข้อก็ทำให้เรารู้ว่าการศึกษานั้นต้องรวบรวมข้อมูลนะครับสุดท้ายก็ด้วยการนำเสนอข้อมูลที่เราได้ศึกษามาความหมายแล้วก็ความหมายของวิชาประวัติศาสตร์นะครับบางท่านบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องราวที่ควรรู้นะครับในอดีตมีความสำคัญถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนที่เราได้รวบรวมมาก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถึงหกนะครับก็คือการนำเสนอข้อเท็จจริงดังนั้นนะครับดังนั้นในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ไปทบทวนหนังสือนะครับนักเรียนตามหนังสือประวัติศาสตร์ม หนึ่ง นะครับหน้า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า นะครับแล้วก็ในรูปแบบของ ใบความรู้ด้วยนะครับนักเรียนถ้าอ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็ไปอ่านในใบความรู้นะครับจะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะครับดังนั้นในชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนักเรียน ครั้งต่อไปก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับนักเรียน